ว้าว โอ้ย คือแต่งตัวหล่อแท้วะลูกพี่
แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โห กูแต่งตัวหล่อไปไสนี่
กูสิไปโรงบาล
ฮะ ไปหยังโรงบาล
มึงว่าหน้ากูคือหมออยู่บ่ล่ะ
เอ้า บักอันที่กวนตีนติเดี๋ยวนี้ ก็บ่คือล่ะ
ก็บ่แม่นหมอ กูก็เป็นคนป่วยซั่นตั่ว
กูหมายถึงว่ามึงสิไปโรงบาลเนี่ย มึงสิไปเฮ็ดอีหยัง
กูสิไปเอายา
ยาอีหยัง
กูนอนบ่หลับ หมอเอิ้นไปเอายานอนหลับ
อยู่ไส โรงบาลร้อยเอ็ดติ
บ่แล้วเนาะ อู้ ภาษาโรงบาลร้อยเอ็ดบ่มีดอกยานอนหลับให้กู
เอ้า ไส
พุ้น เขาเอิ้นกูไปเอาอยู่ศรีธัญญาพุ้นแหล้ว บ่ธรรมดาเด้ ว้า
ว้าว
ว้า
มึงคือไฮโซแท้วะเบียร์
สุดๆ เลย กูบอกเลย
ศรีธัญญาเลยน่ะ
เออ ศรีธัญญาเลย
บ่แม่นผู้ใดก็สิไปได้เด้เพื่อน
แน่นอน
อู้ ผู้ถูกเลือกเลยเด้นั่น โอ้โห สุดยอด สุดยอด
จังซี่เลย
โอ้ย มึงมีรถไปบ่ล่ะบัดนี้
อีหยัง รถหยัง รถเขามีไว้รถคนธรรมดาขี่ ระดับกูนี่นะ ยูนิคอร์น
ฮะ
กูขี่ยูนิคอร์นไป พุ้นมันจอดถ่ากูอยู่พุ้น
ยูนิคอร์น
เออ ยูนิคอร์นแล้วควบแบบป๊อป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 จังซี่เลย
กลับ กลับ กลับแล้ว โอ้ย โคตรสุดยอดเลยแม่ง แจ๋ว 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 แจ๋ว
แน่นอน กูไปละ
ไป
ไปละ
โอ้ย กลับ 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 เจ้ากูพออีหยังแต่ละมื้อ โอ้ย บักบ้า
มึงล่ะบ้า